สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเว็บไซต์ Demedia นะครับ ตัวนี้จ่ายขั้นต่ำ30 บาทในครั้งแรกนะครับ ขั้นต่อไปเนี่ยครั้งที่2เนี่ยก็จะ 500 บาทขึ้นไปนะครับ ผมถอนไปแล้ว 35 บาทก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการสมัครเนี่ยก็ ใส่เบอร์โทรนะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็นรหัสนะ รหัสซ้ำ2ครั้งแล้วก็ กรอกรหัสยืนยันนะครับ ตรงส่วนของตัวนี้ มันจะมี 4 หลักนะครับของผมจะเป็น 0703 นะครับ แล้วก็มีรหัสเชิญแล้วก็รบกวนใส่ให้ด้วยนะครับ AAC6S3 นะครับ ในส่วนของตัวนี้โอเค เดี๋ยวผมเข้าในส่วนของระบบเลย เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราสมัครเรียบร้อยนะ มันก็จะมีข้อมูลส่วนตัวนะครับ เราก็สามารถใส่ได้นะ ในส่วนของเลขบัญชีเราก็ ใส่นะครับ ใส่ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะมีให้กรอกชื่อแล้วก็ เลขบัญชีธนาคารนะครับ อันดับแรกใส่ชื่อก่อนนะ ต่อมาก็ใส่เลข บัญชีนะครับ แล้วก็มันจะมีธนาคารให้เลือกนะ ในส่วนของ VP นะครับ ตัวนี้ผมมาแจ้งก่อนนะ ในส่วนของ ถ้าเป็นแบบที่เล่นฟรีนี่มันก็จะ 3 ครั้งต่อวันนะครับ มันจะได้แบบสอบถามละ ไม่ใช่แบบสอบถาม มันจะได้งานนะครับ นับเป็นงานงานละ3 บาทนะครับ ได้ 3 งานนะครับ ส่วน VIP แต่ละ VIP เนี่ยก็จะอยู่ประมาณเติม 900 ได้ 8 ครั้งนะครับ 2,700 ได้ 21 ครั้งนะครับ แล้วก็ Go VIP เนี่ย 34 ครั้ง ราคา 5,400 บาทนะครับ และ Platinum 45 ครั้ง 9,000 บาทนะครับ ในส่วนของตัวนี้ โอเค ในส่วนของคนที่เล่นใหม่ๆนะครับ เราก็มากดในส่วนของรับรางวัลนะครับ รับรางวัลตัวนี้นะครับ อันนี้ผมเล่นมาแล้ว 3 วันนะครับ แต่ว่าจริงๆ 2 วันเราก็ถอนได้นะ อันนี้ผมเช็คนี่ครับ เช็ค ลงไปปุ๊บมันก็จะได้เงินเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ดูวีโรแนะนำก็รับอีก 5 บาท แล้วก็ดู แพท ดูบทนำแพลตฟอร์มนะครับ ก็รับอีก 5 บาท อันนี้เข้าไปเพิ่มเพื่อนในกลุ่ม LINE Chat นะครับ ที่เป็นกลุ่มใหญ่นะ ตอนนี้น่าจะมี 3,000 คนละ ก็จะรับอีก 5 บาทนะ ถ้าเชิญเพื่อน 5 คนก็ได้รับ 50 บาทนะครับ เติม VIP ครั้งแรกได้ 50 บาทนะ แต่ว่าเติมขั้นต่ำเนี่ย 900 นะครับ ผมแนะนำให้เล่นฟรีไปก่อนนะครับสำหรับแอปนี้ คือมันถอนได้จริงนะครับ แล้วถอนครั้งแรกขั้นต่ำ30 บาท ผมแนะนำให้เลย100ไปก่อนค่อยถอนนะ คือ ถอนครั้งแรกมันได้ง่ายอยู่นะ แต่ครั้งที่2เนี่ยค่อนข้างจะยากนะ ก็คือ 500 เลยนะครับ ในส่วนของการรับงานนะครับ เรามาคลิกในส่วนของ ตัวนี้นะครับ เริ่มงานเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะมีงานให้ ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยเราก็สามารถเลือกดูได้นะครับว่าเป็น Line Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ เราจะทำงานตัวไหนเราก็รับได้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดงานเนี่ยเราก็ดูด้วยว่าเขาทำให้ทำอะไรบ้าง ถูกใจแชร์ติดตามแล้วก็แสดงความคิดเห็น อันนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็เอาแบบถูกใจก็พอนะครับเนี่ย ถูกใจปุ๊บก็จะประมาณนี้ ถ้าในส่วนของตัวไหนที่เราจะรับงานนะครับ เราคลิกปุ๊บเราก็กดรับนะครับ อันนี้ผมทำไปหมดแล้วนะครับเนี่ย มาสูงสุดละ เราก็กดรับในส่วนของหน้าของงานเราก็มาคลิกในส่วนของรายได้นะครับ คลิกมาปุ๊บ รายได้มันจะมีงานอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการส่งงานมันไม่ได้ยากเลยนะครับ เราเปิดไปปุ๊บ เปิดไปหน้าของงานนะครับ อันนี้มันไม่มีขึ้นให้ดูแต่ว่าเราเปิดไปปุ๊บหน้างานนะเราก็กดถูกใจแล้วก็แคปหน้าจอนะครับ มันจะมีตรงให้ส่งรูปนะ อันนี้มันไม่ขึ้นให้นะครับ คือผมทำเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวผมทำเป็นคลิปแยกดีกว่านะว่า VIP มันยังไงวิธีเติมยังไงนะครับ จะได้แยกอีกทีนึง บางคนก็เขาไม่ค่อยดูรวมทั้งหมดนะ ก็จะประมาณนี้ ในส่วนของสิทธิ VIP นะครับ สิทธิประโยชน์ของสมาชิกเนี่ย สมมติถ้าเราเติม 1,000 บาท หรือว่าตอนนี้มัน 900 บาทนะครับ ก็จะได้8 งานต่อวันนะครับ วันละ 24 บาทนะ ถ้าทำ8งานก็คืองานละ 3 บาทนะครับ บางคนเติมเป็น Silver ก็คือ 3,000 บาท หรือว่าตอนนี้มันลด 10% นะครับ ก็คือเหลือ 2,700 บาท ได้งานละ 3.50 บาทนะครับ 21 งาน ต่อวันนะครับ วันหนึ่งก็ได้ 73 บาทนะ เฉลี่ยเดือนหนึ่งได้ 2,200 กว่าจะได้ทุนคืนเนี่ยก็จะได้ประมาณ ใช้ประมาณเวลา 1 เดือนกับ 1 อาทิตย์นะ ถึงจะได้ทุนคืนนะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าจะลงทุนนะ แต่ผมแนะนำให้เล่นเป็นฟรีก่อนนะครับ ถ้าเราเล่นวันละ 3 บาทเนี่ย 3 งานต่อวันนะครับ งานละ 3 บาทก็เป็น 9 บาทนะครับ แล้วก็สะสมไปเรื่อยนะครับ ในส่วนของตัวนี้ ก็คือถ้าถอนครั้งแรกเนี่ยผมอยากแนะนำให้ถอนเป็น100 กว่าบาทเลยนะครับ ในส่วนของ ยอดฝากเงินเข้าอันนี้คือผมไม่ได้ฝากนะ ก็คือผมเล่นมาได้ประมาณ 3 วันนะครับ มันก็เมื่อเช้านี้มันก็มียอดเข้านะครับ 50 บาท ในส่วนของการเติมนะครับ เราคลิกมาในส่วนของกระเป๋านะครับ กระเป๋าของฉัน อันนี้จะเป็นเงินฝาก เงินฝากนะครับ เราสามารถฝากได้นะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็คือเราสามารถสแกนได้เลยนะครับ สแกนตัวนี้ได้เลย หรือว่าจะเป็น เลขบัญชีนะครับ ก็มีเหมือนกัน หรือว่าสแกน QR code ก็ได้นะครับ แล้วก็ แต่ว่าไม่แนะนำให้เติมเท่าไหร่นะมันเติมคือยอดVIP ก็คือ 900 นะครับ ในส่วนของไอยอดที่เราทำเนี่ยมันสามารถเอาไปเติมได้เช่นกันนะครับหรือว่าเราจะซื้ออัปเกรดได้นะครับเช่นตัวนี้นะครับผมจะ900 บาทเนี่ย คือยอดในบัญชีของเราเนี่ย ผมเหลือ 60 บาทนะครับถามว่าทำไมมันเหลือ 60 บาทก็มันนับรวมกันนะครับ ยอดที่ได้ฟรีเงินฝากแล้วก็ตัวนี้ 10 บาทเนี่ยมันรวมกันเป็น 60 บาทนะ มันสามารถอัปเกรดได้นะครับ ดูในส่วนของสิทธิ VIP ต่อนะ เราก็ ต้องเติมอีกทั้งหมดอยู่ที่ 840 บาทนะครับเพราะมันนับรวมกับตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเล่นฟรีไปก่อนเนาะ สรุปว่าจ่ายนะครับแอปนี้ ในส่วนของงานก็ง่ายๆนะครับอันนี้ผมเคยทำอยู่แล้วนะก็เลยพอจะรู้เรื่องนะทีนี้มาดูในส่วนของ การถอนเงินนะครับ ถ้าตอนถอนเนี่ยถ้าเรายอดถึงเนี่ยมันจะมีให้แอดไปอยู่แล้วนะครับในกระเป๋าของฉันปุ๊บในส่วนของการถอนเนี่ย เวลาเราคลิกการถอนปุ๊บเนี่ยนี่ผมมีเบอร์มีบัญชีอะไรเรียบร้อยนะครับครั้งแรกเนี่ย30 บาทถ้าครั้งต่อไปเนี่ย500นะครับ บันทึกการถอนก็คือเราต้องคัดลอกหมายเลขตัวนี้นะครับแล้วก็แคปหน้าจอไปนะครับ เพื่อที่จะส่งไปในส่วนของ ไลน์กลุ่มนะครับอันนี้เป็นมันจะมีกลุ่มที่ คุยกันพูดคุยปกติแล้วก็ ไลน์ที่แจ้งถอนนะครับแต่ว่ามันจะขึ้นให้นะ เดี๋ยวผมแปะ ลิงก์ไว้ให้นะไม่ใช่ดิแปะ ID ไลน์ไว้ให้นะครับเผื่อจะแอดแต่ว่าเมื่อวานนี้ผมลองดูแล้วก็คือถ้าในส่วนของคลิก การถอนเนี่ยมันจะเด้งขึ้นไปหน้าที่แอดเพิ่มเพื่อนสำหรับที่จะแจ้งถอนนะครับก็คือเนี่ย Dmaker Media นะครับอันนี้เป็นของแอปคนไทยนะครับ อันนี้เมื่อวานนี้ผมแจ้งถอนเป็นเวลา 9:12 น.ครับก็แจ้งถอนครับเนี่ย อันนี้ผมก็แคปรูปไปนะครับแต่ทีนี้เขาให้กรอกหมายเลขด้วยที่ผมคัดลอกเมื่อกี้นี้นะครับถามว่าคัดลอกจากตัวไหนก็คือกดคัดลอกตรงนี้นะครับกดปุ๊บ กดเรียบร้อยแล้วก็ กด Copy ไปนะครับแล้วก็เขาก็จะแจ้งขึ้นมาบอกว่าอีก24ชั่วโมงนะครับก็จะทำการถอนนะ ในส่วนของเงินนะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เข้าวันนี้ช่วงเวลา 11 นาฬิกานะครับ ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวผมเข้าในส่วนของบัญชีของผมเลย เข้าสู่ระบบนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ก็กดเข้ามาปุ๊บ ก็มีรายการเข้าล่าสุดนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ35 บาทนะเข้าช่วง 11:10 น.นะครับ ก็จะประมาณนี้วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ